งานระบบฐานข้อมูลการตัดสต็อกหนังสือการ์ตูน หนึ่ง ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้ในโฟลเดอร์ ชื่อไฟล์ bookg สอง จะปรากฏ Dialog Box Security Warning คลิกที่ปุ่ม Open การเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล หน้าแรกจะประกอบด้วยหมวดรายการต่างๆ เช่น รายการตรวจรับสินค้า ระบบค้นหา ระบบรายงาน ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกรายการที่ต้องการทำ เมนูรายการตรวจรับสินค้า เมื่อคลิกที่ปุ่มรายการตรวจรับสินค้า จะปรากฏหน้าจอตรวจรับสินค้าดังรูป กรณีเพิ่มรายการการสั่งซื้อจะต้องคลิกที่ปุ่มเพิ่มรายการ แล้วจะต้องกรอกรายละเอียดการสั่งซื้อแต่ละช่องรายการให้ครบถ้วน หลังจากกรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว จะต้องทำการบันทึกรายการ กรณีที่ต้องการลบข้อมูล จะต้องคลิกที่เรคคอร์ดที่ต้องการจะลบ หลังจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มลบเพื่อทำการลบข้อมูลในเรคคอร์ดนั้น เมนูระบบค้นหา เมื่อคลิกที่ปุ่มค้นหาสินค้า จะปรากฏหน้าจอระบบค้นหาดังรูป กรณีที่ต้องการค้นหาให้กรอกรายละเอียดที่ต้องการค้นหาให้ครบถ้วน แล้วจึงคลิกที่ปุ่มค้นหา หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะทำการประมวลผลการค้นหา หน้าจอแสดงผลการค้นหา เมื่อใส่ข้อมูลที่ต้องการค้นหาแล้วคลิกค้นหาก็จะได้หน้าผลการค้นหาดังรูป เมนูระบบรายงาน เมื่อคลิกที่ปุ่มระบบรายงาน จะปรากฏหน้าจอระบบรายงาน ซึ่งจะปรากฏระบบรายงานการสั่งซื้อ และระบบรายงานสต็อกสินค้า พิมพ์ระบบรายงานการสั่งซื้อ เมื่อคลิกที่ปุ่มพิมพ์ระบบรายงานการสั่งซื้อ จะปรากฏหน้าจอตัวอย่างก่อนพิมพ์ระบบรายงานการสั่งซื้อ หลังจากดูตัวอย่างก่อนพิมพ์แล้วก็สามารถทำการสั่งพิมพ์ได้ทันที พิมพ์ระบบรายงานสต็อกสินค้า เมื่อคลิกที่ปุ่มระบบรายงานสต็อกสินค้า จะปรากฏหน้าจอตัวอย่างก่อนพิมพ์ระบบรายงานสต็อกสินค้า หลังจากดูตัวอย่างก่อนพิมพ์แล้วก็สามารถทำการสั่งพิมพ์ได้ทันที การออกจากโปรแกรม คลิกที่ปุ่มกลับสู่หน้าหลัก แล้วคลิกที่ปุ่มออกจากโปรแกรม